รู้สึกผมจะพูดช้าไปประมาณปีหนึ่งนะ เพราะว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยแผนผังของ james gun เนี่ยออกมาเป็นปีแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งพูด แต่ก็นั่นแหละตามสไตล์ช่องนี้นะ ก็อะไรที่ไม่เป็นกระแสก็มาพูดคุยกันนะครับ โอเค พูดเรื่องตารางแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกอย่างไรเนี่ย อันเนี้ยคือผมยังไม่เคยพูดมาก่อนว่า แผนผังหรือว่าหนังซีรีส์ที่ james gun เขาประกาศออกมาว่าเขาจะทำเนี่ย ผมยังไม่เคยบอกเลยว่าผมมีความรู้สึกอย่างไร ซึ่งเอาตามตรงนะ เขาบอกว่าเขาจะทำพวก Gods and Monster เขาจะทำอะไรที่มันแตกต่างจาก dceu ก่อนๆ อย่าง dceu ก่อนๆเนี่ย เขาจะทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ พวก Justice League Batman Superman Wonder Woman Aquaman The Flash ในวิสัยทัศน์ในการควบคุมของ james gun เนี่ย เขาจะทำอะไรที่มันแตกต่าง ซึ่งผมก็คิดว่าเขาอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากทำนั่นแหละ ก็เรื่องแรกที่เขาอยากทำอยากกำกับก็คือ Superman Legacy แต่น่าจะถ่ายทำปีนี้แหละ ฉายก็ปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร จะดีไม่ดี มันจะต่างจาก Man of Steel มันจะสนุกกว่า มันจะแย่กว่า ซึ่งผมคิดว่า james gun น่ะ เขาเป็นผู้กำกับที่ดี เล่าเรื่องสนุก ผมคิดว่ามันสนุกอยู่แล้วล่ะ หนังหลายๆเรื่องของเขาก็เล่าเรื่องสนุก แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่ามันจะดีไม่ดีสนุกไม่สนุกอย่างไรนะครับ ในเรื่องของตารางเนี่ย มันจะมีอะไรที่ผมรู้จักบ้างแล้วก็ไม่รู้จักอีกเยอะเลย เรื่องแรกเลยที่เขาจะทำก็คือแอนิเมชันของ DC ก็คือ Creature Commandos มันเป็นซีรีส์แอนิเมชันนะครับ เป็นการรวมทีมตัวละครน่ากลัวสยองขวัญ สมาชิกจะประกอบด้วย Rick Flag Senior The Bride of Frankenstein Frankenstein จี ไอ Robot Nina Macherski ด็อกเตอร์ Phosphorus Weasel ผมบอกตามตรงเลยว่าผมแทบจะไม่รู้จักใครเลย ถ้ารู้จักคนเดียวนะ คือ Weasel เพราะว่าผมรู้จักใน The Suicide Squad แต่ The Bride of Frankenstein เนี่ย เจ้าสาวของ Frankenstein อันเนี้ยมันมีหนังอะไรประมาณเนี้ยอยู่ แล้วก็ Frankenstein ผมก็คิดว่ามันก็นั่นแหละ ก็คงจะเป็นพวกซอมบี้พวกอะไรประมาณเนี้ยแหละ ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะที่เขาคิดจะทำก็คือ Waller หรือ Amanda Waller ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วล่ะ มันจะเป็นอะไรที่ก้ำกึ่งมาก เพราะว่าช่วงเนี้ยมันยังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจักรวาลอยู่ มันจะมีซีรีส์ของ dceu ก่อนๆที่ยังมีการฉายอยู่แล้วก็นั่นแหละ Waller ก็เป็นตัวละครจากจักรวาลเก่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่ายังไง แต่ว่าผมคิดว่าเขาบอกว่านะ เขาบอกว่าเขาจะเล่าในช่วงของ Peacemaker หลังจากจบ Peacemaker ซีซั่นหนึ่ง แล้วก็จะส่งต่อไปถึง Peacemaker ซีซั่นสอง ซึ่งในช่วงเนี้ยผมคิดว่าถ้าหากเขาจะเล่าจริงๆอ่ะมันมีประเด็นให้ให้เล่าเยอะเพราะว่ามันมีการโปรยไปถึง Amanda Waller เยอะอยู่พอสมควรก็คือลูกสาวของ Amanda Waller หรือ Leota Adebayo เนี่ยเธอได้เปิดเผยต่อสาธารณชนเรื่องการที่แม่ของเธอเนี่ยทำเรื่องลับๆโดยการใช้นักโทษในการไปทำภารกิจและก็เรื่องผิดกฎหมายมากมายโดยที่รัฐบาลส่วนหนึ่งไม่รับรู้อันนี้ก็จะกลายเป็นการตั้งคำถามว่าเอ้ยสิ่งที่อแมนด้าทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดอ่าผมคิดว่ามันก็จะเล่าเรื่องอะไรตรงๆนี้แหละแต่ว่าเรื่องนี้ james gun เขาไม่ได้ลงมาแบบว่ากำกับเองนะก็เป็นทีมของอีกทีมหนึ่งซึ่งผมดูจากรายชื่อคนเขียนบทผู้กำกับอะไรก็ก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งเมื่อพูดถึง Amanda Waller แล้วแล้วมันจะส่งไป Peacemaker ซีซั่นสอง Peacemaker ซีซั่นสองก็ยังประกาศทำอยู่นะทาง ไอ จี ของ james gun เนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังเขียนบทถึงตอนที่หกแล้วนะ Peacemaker ซีซั่นสองเนี่ยก็นั่นแหละพวกเนี้ยมันจะเป็นพวกจักรวาลเก่าแต่ว่าเขาก็ยังทำอยู่นะก็ไม่รู้ว่าจะ reset หรือว่า reboot ไปตอนไหนแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูกันต่อไป Peacemaker ซีซั่นสองแล้วหนังที่ james gun เขามั่นหมายว่าเขาจะทำแล้วก็นั่นแหละก็คือ Superman Legacy เป็น superman ของเขาเองจะเล่าเกี่ยวกับไม่ใช่ต้นกำเนิดโดยตรงแต่เขาจะเล่า superman หรือว่าคลาร์กเคนเนี่ยตอนที่เริ่มเป็น superman แล้วนะก็อันเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้เล่าในมุมมองอะไรแบบว่าคลาสสิกไหมผมคิดว่าคลาสสิกแน่นอนแบบว่าเห็น james gun แล้วอ่ะเขาคงจะไม่ได้เป็น reboot แบบแซกแน่นอนที่แบบว่าใช้โทนทึมๆแต่ก็ไม่ได้ reboot อะไรมากมายหรอกก็เป็นการใช้วัตถุดิบเก่าๆมาตีความในฉบับของตัวเองอ่ะแซกเขาก็ตีความเป็นการดราม่าอะไรไหมอะไรทรงๆเนี่ย james gun เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันผมว่าทรงกวนตีนมาแน่นอนแต่ว่าไม่หรอก superman เขาไม่ใช่คนก้าวร้าวนะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน Superman Legacy จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีซีรีส์ Green Lantern ซีรีส์เขาจะใช้ชื่อว่า Lantern ฉายทางช่อง เอช บี โอ นะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวของอ่าตัวสองตัวละคร Green Lantern ที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีก็คือ Hal Jordan แล้วก็ John Stewart ก็สองคนนี้เป็นคนที่ผมรู้จักพอสมควรอยู่แล้วนะทั้ง Hal ทั้งจอห์นเนี่ยในแอนิเมชันจอห์นสจวตก็อยู่ใน Justice League Unlimited ฉบับไลอันเรโนก็มีหนังนะก็ใช้เวอร์ชั่นของ Hal Jordan ก็ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องไอ้โปรเจกต์ Green Lantern เนี่ยมันมันมีตั้งแต่สมัยของจักรวาลเก่าแล้วแต่ก็ไม่ได้สร้างสักทีนะ พอมาในจักรวาลใหม่เนี่ยโอเคสร้างเป็นซีรีส์ก็อันนี้รอดูเหมือนกันอยากจะไปตะลุยอวกาศไหมอะไรแบบเนี้ยเออน่าสนใจดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีหนังอีกเรื่องนึงที่ผมบอกตามตรงเลยผมไม่รู้จักทีมนี้เลยก็คือ The Authority มันเป็นกลุ่มฮีโร่ anti-hero นะอันเนี้ยสมัยก่อนเหมือนจะอยู่ค่าย Wildstorm มั้งแล้วก็ DC ซื้อไปแล้วก็กลายมาอยู่ในจักรวาล DC ทีมนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าผมไม่รู้จักเลยแล้วผมก็นั่นแหละอย่างที่ james gun เขาเคยบอกไปเขาอยากทำ Gods and Monster ทั้งพระเจ้าทั้งปีศาจสัตว์ประหลาดเขาอยากจะทำอะไรที่มันเป็นแบบ New God Old God ของ DC อ่ะ The Authority ก็คงจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เขาอยากทำนะครับแล้วมาถึงซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Paradise Lost แม่ Paradise Lost ไม่ใช่ Masked Rider Fight Paradise Lost อะไรอย่างงี้นะเออคำว่า Paradise Lost เนี่ยผมคิดถึง Masked Rider Fight The Movie เป็นอย่างแรกเลยแต่ Paradise Lost ในที่นี้เขาจะเล่าเกี่ยวกับเกาะทิมิสกิราในอดีตนะเกาะที่ Wonder Woman อยู่นั่นแหละ จะเรียกว่าเป็น prequel ได้ไหมไม่ได้เลยเรียกว่าเป็น เรื่องราวของทิมิสกิราในจักรวาลใหม่แล้วกันนะเออก็น่าสนใจดีเอ้เรื่องแบบว่าทำเรื่องเกี่ยวกับเมืองเกี่ยวกับเกาะของตัวละครเนี่ยมันมีมานานมากๆแล้วสมัยก่อนใน DC ก็จะมีอะไรนะซีรีส์คริปตันอ่าเป็นดาวบ้านเกิดของ superman มีซีรีส์ก็อตแธมอ่าเป็นเมืองเกิดของ batman คราวนี้เขาก็มาเล่าเรื่อง Paradise Lost เรื่องราวบนเกาะของ Wonder Woman อ่า น่าสนใจดีเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ หนังอีกเรื่องนึงนะก็คือ Batman The Brave and the Bold ผู้กล้าและท้าทายต้องบอกว่ามันไม่ใช่อ่า batman ในฉบับ แอนิเมชันที่เราเคยดูนะ Batman Brave and the Bold อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะทำเกี่ยวกับธีมพ่อลูกบรูซเวนกับเดเมียนเวนก็เดเมียนก็เป็นโรบินนะครับโรบินคนที่สี่มั้งอ่ะ ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะที่ใช้เดเมียนเป็นโรบินปกติก็จะใช้อ่าดิกเกสันไออะไรพงทรงเนี้ย ในซีรีส์ไททันเขาก็จะมีแบบว่าดิกเกสันเจสันทอดทิมเด็กแต่ก็ยังไม่เคยมีเดเมียนมาก่อนอันนี้ก็จะน่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเดเมียนมาเป็นตัวละครหลักอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องนึงนะที่เขาประกาศที่จะทำก็คือ Booster Gold Booster Gold ก็เป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วใครที่เคยดู Justice League Unlimited ก็คงจะเคยเห็นเขาคนนี้นะเขาเป็นคนจากโลกอนาคตนะที่ย้อนเวลากลับมาเพื่อที่จะสร้างตำนานแล้วก็กลายเป็นฮีโร่อ่าก็ อันนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็นแนวกวนตีนกวนตีนแน่นอน เพราะว่าตัวละครมันก็สายฮาอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง อันเนี้ย ในจักรวาลเก่าก็สมัยก่อนเขาก็มีการพูดว่า เอ้ย เขาอยากจะทำนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่ได้ทำ อ่ะ จักรวาลใหม่เขาก็อยากทำเหมือนกัน ก็น่าจะได้ทำจริงๆแหละ อ่ะ มารอดู แล้วหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่เขาอยากทำอีกแล้วนะ ก็คือ Supergirl Supergirl อันนี้ไม่ใช่ Supergirl คนเดียวกับจักรวาลเก่าแน่นอน เขาตอนนี้เขามีตัวเต็งอยู่สามคนนะ ว่าจะเป็นแบบว่าผมบลอนด์แล้วก็ผิวขาวเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรประมาณเนี้ย เออ อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วง recast เนื้อรงเนื้อเรื่องอะไรก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ ก็กว่าจะได้สร้างก็อีกนานอ่ะ ต้องรอให้จักรวาลเป็นรูปเป็นร่างก่อน เวลาผมเห็นอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่า เออ ไม่รู้ว่าแนวทางเขาจะเป็นยังไงนะ ปกติเนี่ย จักรวาลเก่าเขาจะปูเรื่อง Justice League แล้วก็ไปนู่นนี่นั่น แต่อันเนี้ยคือผมไม่รู้เขาจะปูไปไหนเลยอะ คือแบบหลายๆเรื่องอะ Superman Green Lantern The Authority แล้วก็จะมีซีรีส์เล่าเรื่องเกาะทิมิสกีล่าอีก คือแบบไม่รู้ว่าจะไปไหนเลย แต่ก็วันนี้เรายังเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวรอให้จักรวาลเป็นรูปเป็นร่างก่อน ผมคิดว่าน่าจะเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีหนังอีกเรื่องนึงนะที่เขาประกาศออกมาว่าเขาจะทำก็คือ Swamp Thing อ่ะ จักรวาลเก่าก็มี Swamp Thing นะ อันนี้เขาอยากจะทำใหม่นะครับ เป็น Swamp Thing ในเวอร์ชั่นของเขาเอง เป็นแนวสยองขวัญแน่นอน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากทำเป็นหนังด้วยนะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวมากมายในแผนผังของ james gun แล้วก็ dc ยุคใหม่ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหน แต่ผมคิดว่าการควบคุมของ james gun เนี่ยผมคิดว่าผมเชื่อมือได้นะ เพราะว่าเราเห็นฝีมือเขาอยู่แล้ว แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เรามาพูดถึงวัตถุดิบจากจักรวาลเก่ากันบ้างดีกว่านะ อะไรที่ ยังไม่ได้ถูกนับรวมในจักรวาล dceu แล้วก็ได้ถูกสร้างออกมาก็จะมีตอนนี้นะ ที่จะมีการฉายก็คือโจ๊กเกอร์ภาคสอง The Batman ภาคสอง แล้วก็ซีรีส์ ภาคแยกของ The Batman ก็คือ Penguin อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบแยกจักรวาลไปเลย ไม่เกี่ยวกับจักรวาลของ james gun อันนี้ก็เป็นแบบแนวทางของเขาไปนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ Superman and Lois ก็อันนี้ก็เป็นอีกจักรวาลหนึ่งไปไม่ได้เป็นของ Arrowverse นะ ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในตอนเนี้ย dc มีทั้ง Elseworld อะไรที่ไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลัก แล้วก็จะมี dceu ของ james gun ที่อยู่ในจักรวาลหลัก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ จะเป็นอย่างไรต่อก็ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ